พระพุทธรูปหินอ่อน วัดดอนแก้ว อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก พระพุทธรูปหินอ่อนเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย แกะสลักด้วยหินอ่อน ขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดสามศูนย์ เมตร สูงจากแท่นฐานถึงพระรัศมี หนึ่งจุดหกศูนย์ เมตร ศิลปะแบบพม่า เป็นพระพุทธปฏิมาประธานในพระอุโบสถวัดดอนแก้ว กล่าวได้ว่าเป็นพระประธานองค์เดียวในประเทศไทยที่ทำด้วยหินอ่อนและมีขนาดใหญ่ ตามตำนานกล่าวว่าพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยหินอ่อนและมีขนาดใหญ่ ในโลกนี้มีเพียงสามองค์เท่านั้น คือ องค์แรกประดิษฐานอยู่ประเทศอินเดีย องค์ที่สองประดิษฐานอยู่ที่ประเทศปากีสถาน และองค์ที่สามคือพระพุทธรูปหินอ่อนประดิษฐานที่วัดดอนแก้ว อำเภอแม่ละมาด จังหวัดตาก ซึ่งได้อัญเชิญมาจากประเทศพม่า เมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนชาวจังหวัดตาก และชาวจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงชาวพม่าให้ความเคารพนับถืออย่างมาก ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถวัดดอนแก้ว อำเภอแม่ละมาด จังหวัดตาก
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ